ไปคุยกับท่านอดุลแสงสิงแก้วท่านรองผบ.ตร.กันเลยนะฮะ
โอเคพอดีของพี่ ตึงพื้นที่ตึงพื้นที่ครับ ก็ดูแลความปลอดภัยให้ครับ ครับตึงพื้นที่ครับตึงพื้นที่ครับ ก็ดูแล มีแพทย์ดูแลครับ ครับ มีครับมีพร้อมครับ อะไรฮะ ก็ดูแล
เห็นได้เลยสัมผัสได้เพียงแค่ว่ากลิ่นของแก๊สนะคะแล้วก็ความรุนแรงที่ทำให้น้ำตา
อืม ค่ะ
ไหลออกมาได้ในขณะนี้ นอกจากรถนะคะไม่ว่าจะเป็น BMC รถหุ้มเกราะรถสายพานลำเลียงเคลื่อนที่นะคะทางด้านเจ้าหน้าที่ทหารยังคงมีการกระจายกำลังพลนะคะทั้งสูงจุดข่มสูงก็คือจุดประจำการก็คือสกายวอล์กนะคะศาลาแดงแล้วก็พื้นราบนะคะโดยรอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านอังรีดูนังซึ่งเป็นสภากาชาดไทยตรงจุดนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการกระจายกำลังแล้วก็ได้มีการขนนะคะเปลำเลียงเข้าไปจำนวนหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะคุณกุลชาคะคุณกุลชาอยู่ในจุดที่โดนแก๊สน้ำตาด้วยไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะอยู่ในจุดที่โดนแก๊สน้ำตาในขณะนี้ก็กำลังที่จะหาผ้านะหน้ากากกำลังติดกันอยู่แล้วก็ในส่วนของแว่นตานะที่สถานีแจกมาในขณะนี้ก็กำลังที่จะสวมใส่กันอยู่ค่ะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะคุณกุลชานิดนึงนะคะถ้างั้นเนี่ยหลังจากยิงแก๊สน้ำตาไป15 นาทีแล้วตอนนี้ท่าทีของกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นยังไงบ้างคะ
คือในขณะนี้ในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมฉันไม่สามารถสังเกตข้ามแนวรั้วไปได้นะแต่ว่าจากการที่เห็นในบริเวณนี้
อืม ค่ะ
ผู้ชุมนุมไม่น่าจะอยู่ใกล้แนวรั้ว
อืมฮึ
ได้ยินเพียงแค่เสียงตอบโต้มานะคะแล้วก็เสียงตอบโต้ของกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการยิงตอบโต้กลับมาแล้วก็มีการยิงนะคะของเฮลิคอปเตอร์ตรวจการเป็นระยะโดยรอบค่ะ
ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้
มีร้านค้าบางร้านให้การสนับสนุน
ตกลงไม่ได้ก็
ก็ชัดเจนว่ายางรถยนต์ขณะนี้นำมาเผา แล้วกำลังลุกลามไปเผาบ้านเผาเมืองด้วยครับมีเพลิงไหม้อาคารขึ้นมาหลายจุด
แล้วทำไมถึงไม่ยอม
นะครับฉะนั้น
ไอ้ถ้าสมมติมันยอมแล้วมันต้องมีกลุ่มที่ไม่ยอมสิ
การที่ใครก็แล้วแต่ครับสนับสนุนยางรถยนต์เก่าให้กับผู้ชุมนุม
อ๋อ
เป็นการสนับสนุนการก่อเหตุร้ายเหมือนกันครับ
ตอนนี้ก็จะไปคุยกับรัฐบาล
พยายามแล้วเนี่ยยังไม่ได้ครับเนื่องจากทราบว่า มีกำลังน้อยเกินไปตอนนี้ก็พยายามสมทบกำลังซึ่งตอนนี้ครับรถหุ้มเกราะทั้งหมดกับกองทหารเนี่ยครับอยู่ตรงหน้าอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 ตรงหน้าสวนลุมพินีครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังมีการยิงปะทะกันอยู่หรือเปล่าคะ
มีอยู่ครับมีอยู่1 นาทีครั้งหนึ่งเลยครับเพราะว่าทางกลุ่ม ผู้ชุมนุมเนี่ยก็พยายามยิงสวนออกมานะครับ
ค่ะ
ครับ
มองเห็นผู้ที่บาดเจ็บไหมคะ
พยายามเพราะว่ากองทหารเนี่ยครับ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับในช่วงนี้ที่ส่งเข้ามาในทางโรงพยาบาลจุฬานะครับ
ยังไม่เห็นผู้ที่บาดเจ็บนะคะตอนนี้กลุ่มของผู้ชุมนุมแถวหน้าที่สุดของกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่บริเวณไหนคะ
น่าจะอยู่บริเวณแยกหลังสวนนะครับซึ่งทางทหารเนี่ยก็พยายามที่จะเป็นพื้นที่รักษาบริเวณหน้าโรงพยาบาลจุฬาเอาไว้ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณวิริยะ
ขอบคุณครับ
ตันนุกูลกิจรายงานมาจากพื้นที่ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะมีรายงานบอกว่าเจ้าหน้าที่นั้นหลังจากที่สามารถทำลายบังเกอร์ยางพื้นที่หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 ที่เป็นบังเกอร์แนวใหญ่ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมได้มาตั้งไว้ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการชุมนุมแล้วนะคะก็พยายามที่จะดันกำลังเข้ารุกคืบเข้าใกล้ยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการปฏิบัติการตามการกระชับกำลังตามคำสั่งของสอช.ก็มีการตอบโต้มาจากทางกลุ่มผู้ชุมนุมการยิงปืนแลกกันนะคะทำให้ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะอันตรายผู้สื่อข่าวต้องเข้าไปหาที่ปลอดภัยหลบอยู่ค่ะและตอนนี้แนวหน้าของกลุ่มผู้ชุมนุมก็คือบริเวณแยกหลังสวนค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่คุณธนทรสารสิทธิ์นะคะสวัสดีค่ะคุณธนทรคะ
สวัสดีค่ะขณะนี้เจ้าหน้าที่ทหารก็ได้บุก แนวรั้วการของการนปชเข้ามาด้านในบริเวณลานพระบรมรูปราชานุสาวรีย์เรียบร้อยแล้วนะคะขณะนี้กำลังเคลียร์พื้นที่บริเวณด้านในค่ะซึ่งตอนนี้เข้ามาถึงบริเวณด้านหน้าอาคารตึกสกของโรงพยาบาลจุฬาได้แล้วค่ะ
โอ้ยดูดิ รถหุ้มเกราะ มันลุยเข้าไปเลย
เบื้องต้นที่เขาที่เข้ามาตรวจสอบภายในหลังแนวรั้วบังเกอร์ขณะนี้ยังไม่พบผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตนะคะ
พังราบเลย
ชุมนุม และทหารมีการใช้รถหุ้มเกราะจริงๆนั้นกลุ่มประชาชนคง รับมือไม่ได้นะครับ ครับมีการตั้งข้อสังเกตนะครับจากแกนนำนปชนะครับว่าเมื่อคืนนี้มีการเข้ามาเจรจากับสมาชิกวุฒิสภาถึงข้อตกลงที่จะยุติความรุนแรงและจะนำข้อตกลงนี้ไปเสนอกับรัฐบาลในวันนี้แต่ผิดสังเกตว่าทำไมวันนี้จึงมีกำลังทหารเข้ามาเพื่อจะเตรียมสลายการชุมนุมตามที่แกนนำและประเมินสถานการณ์นะครับซึ่งขณะนี้บรรยากาศบนเวทีเองก็ยังมีกิจกรรมบันเทิงอยู่อย่างต่อเนื่องมีการร้องเพลงนะครับก่อนหน้านี้ประมาณ10 นาทีนายณัฐวุฒิใสยเกื้อได้ขึ้นเวทีพูดเพียงสั้นๆนะครับว่าตอนนี้มีกองกำลังทหารนั้นมาอยู่รอบพื้นที่ราชประสงค์และขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเตรียมรับมือครับคุณจิราชาตาครับ
ขอบคุณค่ะคุณสัตคุณค่ะคุณสัตคุณดำเกลี้ยงยังคงเกาะติดการ รายงานอยู่ที่พื้นที่ของราชประสงค์อยู่นะคะอยู่ภายใน สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งจากการรายงานข่าวก็ ตรงกับที่รายงานกันก่อนหน้านี้นะคะว่าในช่วงเวลาประมาณ 4 นาฬิกานั้นแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมได้ขึ้นไปกล่าวบอกว่าอาจจะมีการเข้ามาสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่ที่เป็นคำกล่าวอ้างของแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมในพื้นที่นั้นนะคะขอให้ประชาชนนั้นเตรียมตัวรวมทั้งมีการประกาศด้วยว่าเด็กและสตรีนั้นขอให้เข้าไปอยู่ในพื้นที่เขตอภัยทานนั่นก็คือวัดดัน
พยายามเคลื่อนกำลังพลเข้ามายังบริเวณแยกศาลาแดงนะคะและในที่สุดก็ได้มาจอดไว้ที่บริเวณแยกศาลาแดงได้ที่สุดนะคะก่อนที่จะ มีการฝ่าแนวกั้นของ กลุ่มผู้ชุมนุมอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นความพยายามเข้าไปหลังจากที่มีเหตุเพลิงไหม้นะคะบริเวณตรงฝั่งทางตรงข้ามโรงพยาบาลจุฬานะคะ ซึ่งก็ทำให้บริเวณช่วงเช้าที่ผ่านมามีกลุ่มควัน หนาดำลอยอยู่บริเวณท้องฟ้าอย่างปริมาณมากทีเดียวค่ะ ตอนนี้เราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่บริเวณศาลาแดงกับคุณธัญธรสารสิทธิ์นะคะผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาจากที่นั่นค่ะคุณธัญธรคะ
สวัสดีค่ะ ณ ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการปฏิบัติการพยายามลำเลียงรถดับเพลิงเข้าไปบริเวณภายในโรงพยาบาลจุฬานะคะ เนื่องจากว่าแนวไฟได้ลุกท่วมติดกับแนวบังเกอร์แล้วทำให้ทัศนวิสัยบริเวณแยกศาลาแดงไม่สามารถปฏิบัติเจ้าหน้าที่ไม่สามารถปฏิบัติการได้ค่ะ และขณะนี้นะคะรถสายพานลำเลียงซึ่งเป็นรถหุ้มเกราะก็ยังคงจอดอยู่บริเวณกลางแยกศาลาแดงค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่ทหารก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ 15 นาทีที่ผ่านมาได้มีกำลังบางส่วนได้บุกเข้าไปบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์นะคะ เพื่อสำรวจว่าบริเวณด้านในยังคงมีกลุ่มผู้ชุมนุมหลงเหลืออยู่บ้างหรือไม่ค่ะ
วุ่นวายที่กำลังเกิดขึ้นในครั้งนี้จะยุติลงไหมครับท่าน
ผมหวังเช่นนั้นและผมก็เชื่อเช่นนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย ที่ชุมนุมใหญ่เนี่ย ก็ คงน่าจะยุติลงได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ต้องมีความสะดวกที่จะต้องสร้างความเข้าใจแล้วก็ให้ความ เคารพความรักในความมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยซึ่งเขาก็เคยเรียกร้องเหมือนกัน
ครับ
ในการที่เดินทางกลับว่าให้เขามีความรู้สึก ว่าเขาได้รับการดูแล เช่นเดียวกันกับคนอื่นๆแล้วก็ผมว่าสัญญาณนี้ก็จะส่งไปยังผู้ชุมนุมที่อยู่รอบๆกทมและก็รวมถึงในต่างจังหวัดด้วยซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่มีความรุนแรงมากนักก็เป็นเรื่องดีที่ทุกอย่างจบลงได้ก่อนที่จะ
ครับ